อะไรนะ ก็เพิ่มกิจกรรมไง มันไม่ใช่เพิ่มแบบนั้น มันเป็นเพิ่มแบบไปดาวน์โหลดกิจกรรมกระโดดเชือกใน
ซื้อกันอะไรจะไปดาวน์โหลดมาแบบนี้
Garmin ไอคิว Garmin ไอ คิว เด้
เออ
แล้วก็มาเพิ่มกิจกรรมในนาฬิกา
อันนี้ สวัสดีครับทุกคนผมสอนาคำครับ ผมกำลังเดินขึ้นภูด่านทองนะครับ ถนนดีนะครับ มีเห็ดด้วยครับ
เห็ดอะไรครับ
บจัก
เห็ดทัฟเฟิล
แต่งตัวเฉยๆนะครับเป็น ชุดวิ่งนะครับไม่ใช่ชุดเดินป่า
คุมโทนเหรอครับ
แต่ รองเท้านี่เดินป่าอยู่นะ
คุมโทนดำเหรอ
งัวนี่แก ลายพรางอยู่
คิดว่ามาวิ่ง cross country
เที่ยวหมดแล้วอาจารย์ เที่ยวเลย
เที่ยวเลยดิเนี่ย
จริง
อ่าอันหาเด็กหน่อยถึงมาเล่นน้ำให้ในจักสามคน เบาห้องเลยนะอันนั้นร้อยคนนั่นละเอารถคนน้อยก็ได้ก็เลย
เป็นยัง
ครับครับครับ
บอสเซียนจอด ทำคอนเทนต์
ได้เด็กหน่อยเล่นน้ำน่าจะ สีไทยวิดีโอตรงนอกตรงเรา
ให้ก็ปีนี่แก้ผ้าอาบนะ เล่นน้ำ
ว้ายอันนั้นถ้าเลี้ยงคนน้อยก็ได้ส่วนกันมา
ว้ายอย่างนั้นนะ
พี่น้องมาบักไล่หนึ่ง
เหนื่อยไหมครับมือกล้อง
ไงครับ
เหนื่อยมากเลยมานี่
ที่ภูผาเลย เดินไปมีแต่เสียงหายใจที่หายที่ที่ เสียงบรรยาย
เราเพิ่งเดินได้ ปึ๊บ
ไม่มองโอ้ มอง
ตอนนี้ นี่ มาแสดงต่อ
ร้อยห้าสิบเมตรครับ
สามนาที
สามนาที
ร้อยห้าสิบเมตร ไปเห็นสมัยเป็นบ่าวสุก สุกนิดหน่อยให้มันแลนขึ้นผู้นะ
ครับ
ไล่สุกเขาขาดเนี่ยเนี่ย เมื่อคืนเห็นบัดตอนเจ้าของเขาแล้วโอ้เจ้าพ่อ เจ้าพ่อมันเตือยเด้อกว่า คือยังเกิดรุ่นเฮาอยู่เฮา สมัยกำลังห่าว
เจ้าของฟิต
สุกแลนเลยเหรอ
เป็นปลายกันยามันเท่ากับจะขึ้นมาตัดทำความสะอาดนะฮะ พอเดี๋ยวนี้ตัดมันขึ้นไว้ก็เริ่มตัดไปทำอยู่แบบว่าทั้งขึ้น ครับไปสำนึกก็งานได้
อันหมอกเฮาอยู่ข้างบนก็สิเป็นสำเนียงบ่ครับ
ครับครับ
แต่ว่าเฮาแนม
มันจะมันจะงามกว่านี้ครับ
เฮาแนมขึ้นมามันแบบมันหนา
ครับ
บ่มัน
ไปหมดเรื่องแล้วครับถึงว่างาม
แจ้งแล้วมันก็สิค่อยๆทยอยหายไปแล้วเนาะ ดวงอาทิตย์ออกมาแล้ว หมอกมันก็ถือกลืน
แต่ว่าจากเขาเบิ่งยังยังมีอยู่เนาะ
อืม มันต่างจากหมอกที่ติดน้ำ คันหมอกติด
มีผู้ขี่มอเตอร์ไซค์กันไปหัวเทิงคนเดียว
อืม
เมื่อนั้นผมเม็ดห้อยมอเตอร์ไซค์เอ้าไปขี่ขึ้นเรื่องกากาขี่ขึ้นมาลง
บ่กล้าจอด
ผู้สอนถ่ายมีผู้สอนถ่ายพร้อมเขา โอ้ว่าเพื่อกาขี่มาบ่หายลงนี่บ่
รถเอนดูโร วิบาก
ถามบอกว่าเขาสอนถ่ายกัน
ร่างกาย
ไปหอดสันเทิงไปหอดมองเหนื่อยไหมที่รักนะ
ใส่ไทยอัน แบบจะมอเตอร์ไซค์ปีนเขานี่คืออยู่ ที่ผู้เดียวนะ
กิ้งกือใหญ่ เดี๋ยวนี้คนส่วนใหญ่คนมาหากินหลายลูกค้าไม่ครับไม่ยัง
อืม
จักมาแต่อำเภอใดนี่ เนี่ยอุดมสมบูรณ์มันมีบอกกี่หม่องเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
ดังดีขนาดนี้เหรอ หูเบิดว่ามันมีอยู่หม่องใด
นี่
คืออยู่บัดเทย่อยหั่น อยู่เฮือนผมหั่น มาเก็บเห็ดนั่น บ่เคยเห็นก็มี
ผมเคยเห็นแต่นี่ผมไม่เห็นมันถูกไหมครับผมยังบ่จากคนเขียนนี่บ้านไกลเรือนเคียงกันนี่ซ้ำ หลายๆตำบลผมหมู่ก็ไม่เกือบทุกคนเนาะ
ก็สิคุ้นเคยหน้ากันอยู่เนาะ
ครับ
อันนี้บ่เคยเห็นหน้าเลย ยายมาหยังมาเก็บเห็ดไข่แล้วว่ะ ไม่ว่ะ
กันอยู่นี่กันได้ออกออกไล่กันเลยกันเลยครับ เก็บหม่องเดียวอย่างเรือได้กระตา
ผมเคยคิดอยากได้ เที่ยวหนึ่ง ไปผาชนะใด แบกเป้ขึ้นหลังประกาศเสียงดังเลย บอกทุกคนว่า พวกเฮา ไปผาหินแตกไปเก็บเห็ดไข่ เดี๋ยวมาฝากเมียว่ะ ล่องนอนลงไปข้าวเดียวเท่านั้นขาหัก
บ่จัก ถามติล่ะ
เออ ห่วย
บอกเนี่ยก็พี่กัน
คือบอกกันผิดตัวนี่ว่ะ <laughs> ก็เลยคิดบ่อยากได้อิหยังเลยนะจ๊ะ
เนี่ยมอเตอร์ไซค์มันมันขี่มารถอยู่นี่นะ
ดอกเอียงครับนี่
เพื่อนออกยังไงจ้ะ
อืม
ต้นดอกหางหมามาจอกนะ
แมน
มันเป็นยาเนาะ
ครับต้นต้นยาเด้อ
เป็นสมุนไพรครับ เป็นสมุนไพรครับ
มันไปขึ้นชีพ
แก่ยังอยู่หลายแนวอยู่เลยหน่อยจัง
หางมาจ่อ
เหนื่อยไหมที่รัก
หางมาใน
หางมาไหน เขาหางมาไหนเลยเนาะ
อืม
ผมก็จีเตือนบ่ได้นี่แต่ไม่นี่แต่ว่ามีหางหมาอยู่
หางมาในหางมาใน
นี่นี่มันนี่มันนี่ฟังนั่น
ไอ้
ฟังนั่น
มันสีขายกับซุ่ม
เหนื่อยไหมที่รัก
ต้นนี้ยังน่าจะเอาไป ใส่ไหปลาแดกนะ
ไม่ขี้นอน
ไม่กินนอน
จะไปหอตั้ง
คล้ายๆกัน
ครับมันเป็นกลุ่มเดียวกัน
ถ้าเขาไม่รักก็พอ
ก็เลยเรามาหอดเหรอ
ไอ้กินนอนนี่มันก็สิบ่สูงซ้ำนี่
บอเลนบอเลน
ยังไงที่เราอยู่มาจัน
บ่ปานใดหรอกครับ
โอ้โอ้มาหลายเที่ยวแล้วที่
อืม
เที่ยวเรื่องเศร้ากันทุกคน โอ้ยังมีหมอกอยู่นะครับมา
มีหมอกอยู่นะครับ
ที่ผู้ขอที่จะห้อยสามก็ไปได้
อืม
ห้อยสามดิ กรรมการผู้ใดขึ้นมากพันไปเรื่อย
ถ้ามัน ที่เลี้ยวขึ้นใส่เครื่องตัดหญ้ายามนี้สิตัดง่าย
ใส่เครื่องตัดหญ้านะครับ ที่ที่ใส่จังหน่อยเนี่ยมันจะเคยเกิดกันกับมันไปกันยาส่วนตุลาใช่ไหม ที่จะเกิดมันจะประมาณ โบราณหนึ่งก็จะกี่ก็จะกี่เป็นเดือน มันเป็นรูปร่างนะมันก็เลยถึงเป็นเดือนนะ
ใกล้ละมั้งนี่เห็นบ่
ตัดไปตัดไปดินเน่า ปุ๋ยหลายถุง
ใกล้สิฮอดแล้ว
เงื่อนผมนั้นเป็นหินแห่
น้ำใหม่ยังครับนี่
หน้าหินแห่ข้างล่างเป็นหินดานมัน
น้ำใหม่ยังครับนี่
นาดินไว้อยู่สิบห้าปี เดี๋ยวนี้ ดินดี
อันนี้เขาเอิ้นเอิ้นน้ำใหม่ยังครับ
ไม่ไม่ครับ
น้ำใหม่ไรอยู่บ่
บ่บ่ครับบ่
น้ำใหม่ไรอยู่น้ำห้วยเนาะ
เออไม่เคยไม่สังพาจริง
ไม้สั่งปะ
ฟ้า
ครับสังพาทำไมป๊อตีบางครั้งก็ตั้งหากนะครับ
ไม่สังฟ้านี่เอาไปเฮ็ดตอกมัดเขา
เหนียวเนาะ
เดี๋ยว
เหนียวอยู่
สมัยตะกี้มาแกเอาอยู่แถวพี่
เนี่ยครับมันนั่งลงนี้มันนั่งลง
ครับ
ที่ดู กรรมการเราเริ่มมาเอาออกแล้วว่า เห็นมันมีบ่องหายใจมาบ่องขึ้นมาเมื่อยแล้วนะครับมันกวางน้อยนึง เออเขาเขาเริ่ม เริ่มเริ่มเริ่มทำความสะอาดได้นั่นนะครับ
ไอ้
ฝ่ายฮักแล้ว
อืม
ฮักบางคนนี่เนี่ย นี่เลยฝ่าย พูดกันด้วย
สมัยที่บ่ได้เอา ไม้บง จะเอาไม้
โอ
สัง้ขา ตัดลำอ่อนมาขูดผิวมัน ขูดผิวนอกมันออกกับจักตอก
มันฮักเลยไปครับที่ไปตามการเถอะเห็ดใหม่มาคือบอกก็ตีด่านมาเบิ่งดูก่อน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ลวก ลวกลายบ่ครับอยู่ในดง
ไม่รู้อ่ะ
ครับ
บ่เห็นครับบ่เห็น
มันมีไปขุดเอาเงื่อนผมมาปลูก
มันเขาปลูกไปเนาะ
แม่ บอกไปจอดไปแวะขุดเอา มันจะมีลวกดำกับลวกแดง
บ่มีเลย
นี่ละวิทนี้ละ
ถ้าผมมี ไอ้
หอดยอดภูเลย
บง
นี่นี่นี่คนนี้มันสิแก่แก่ไร แนวตัวนี้มันสิเกี่ยวกับพวกยามาเรียนมันมันมันสิเป็นเขาจะไม่ยัง
อืม
ยามาเรียนแบบแก่พวก ขี้หมูขี้ยังนะสมัยก่อนนะครับ นี่ไปมา แต่ยังมาท่านอยู่นอกหมอกนอกขนาดสวยดิ เป็นคนเลย
ดวงอาทิตย์บ่โผล่นี่
ที่เป็นสายมือเนาะ
ถ้าดวงอาทิตย์หลุดก้อนเมฆออกมานี่หายแน่
ตะวันโผล่นี่ดิ
เคยเจอครับเดือนตุลาอยู่อยู่กลางผาชนะใด มันขึ้นมาจากโขง ดวงอาทิตย์ขึ้นมาได้สามโมง แลนขึ้นมาโอ้ยแบบหนาวเลย หมอกแม่น้ำ
ถึงแล้ว
จังมักเลยแล้วตอนหมอกไม่แรงกา มาเป็นคือ ควันไฟเข้ามาหาเฮาเลย ไหลวืดวืดวืดเข้ามา หนาวอยู่ อากาศจะลดลง
สิบกว่านาทีนะครับ
มวลอากาศจะน้อยลงนะครับ เพราะว่า เราขึ้นสูง
ขนาดสองปีแรกนี่บอสขันบนเดตัดมีหมองยางปีนี้ใครยังมีหมองยาง
หมดความชันแล้วครับเริ่มจะเป็นพื้นที่ราบแล้วนะครับ
แม่
ข้างหน้าก็ทำอย่างนี้
ก็จะเดินสบาย
ถ้าบ่บายมันแห้งสิหกไปหนานี่
แต่ว่า เดี๋ยวผมเห็นประมาณปลายกันยาตุลาต้นตุลาทุกปีไง
มีทางเดินสะดวกนะครับ เดินไม่หลงแน่นอน ถ้าหลงก็อยู่น้ำมูลนี่แหละ
เจอต้นหญ้าหลายตัวเนาะมือหนึ่งได้หลาย
ทุกคนเห็นหมอกไหมครับ
แต่ปวดแล้วบัด
ว้าว
ผมใส่วิธีตัดสุมลงไปเลย
อ่ะ
ให้มันเป็นปุ๋ย
อันชิ้นนี้ดีแนวนี้เลยเงานี่จะกลายไปผลเด้
อืม